คู่รักสายบุญ นุ่นต๊อด ควงคู่ทำบุญปีที่ สิบ ทอดกฐิน บุญใหญ่ยอดพุ่ง เก้าสิบ ล้าน คู่บุญหนุนนำ ต้องยกให้กับคู่รักสายบุญ อย่างนางเอกสาวคนสวย นุ่นวรนุช ที่ควงสามีหนุ่มคนเก่ง ต๊อดปิติภิรมย์ภักดี ล่าสุด สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไม่พลาด ควงคู่กันพาร่วมทำบุญทอดกฐินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งทำต่อเนื่องกันมานานนับทศวรรษ ปีนี้เข้าปีที่ สิบ แล้ว ทั้งคู่จูงมือกันไปถึงภาคอีสาน วัดพระธาตุหมื่นหิน อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ รวมยอดเงินทำบุญกว่า แปดสิบเก้าล้าน เจ็ดแสนหกหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ห้า บาท ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องที่มาร่วมงานกันอย่างคับคั่ง นอกจากจะทำกฐินบุญใหญ่แล้ว คู่รักสายบุญ นุ่นต๊อด ก็ยังเดินทางไปมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กๆ และพัฒนาโรงเรียนด้านต่างๆ สามารถพัฒนาทักษะและศักยภาพของนักเรียนได้ทุกมิติ ทางด้านวิชาการ กีฬา การใช้ชีวิตที่มีคุณภาพ รวมถึงสุขอนามัยที่ดี พร้อมทั้งยังให้สิงห์อาสา สร้างลานกิจกรรมกีฬา และมอบอุปกรณ์กีฬาต่างๆ สื่อการเรียนการสอน และอุปกรณ์การเรียนที่จำเป็น เพื่อเป็นการสานฝันให้น้องๆนักเรียน เริ่มโรงเรียนแรกที่โรงเรียนบ้านโพนนาดี อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์อีกด้วย รักที่มีบุญหนุนนำ ยกให้คู่รักสายบุญ นุ่นต๊อด สร้างสะสมแต้มบุญกันมาเนิ่นนาน ก่อนใคร ชวนกันทำแต่สิ่งดีๆ ส่งผลให้ทั้งคู่ปังๆ ไอดอลเลย ขออนุโมทนาสาธุ